อีกตัวหนึ่งนะครับเป็นตัวของโรงพยาบาลเกษมราษฎร์นะครับ BCH นะครับก็แนวโน้มไตรมาสสองนะครับกำไรจะออกมาประมาณสักสามร้อยสามสิบหกล้านบาทคาดการณ์เนาะก็จะขยายตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสที่แล้วแล้วก็ ยี่สิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้าคือปีนี้ความดีงามของโรงพยาบาลแต่ความไม่ดีงามของพวกเราก็คือว่า ฝนมาเร็วกว่าปกติทุกปีนะครับเพราะฉะนั้นพวกโรคประจำฤดูกาลเนี่ยมันก็มาเร็วด้วยนะครับหวัดไข้หวัดใหญ่อะไรต่างๆนะมากันตั้งแต่ช่วงปลายไตรมาสหนึ่งแล้วนะไตรมาสสองก็มาเข้ามาอีกเต็มข้ออีกเหมือนกันนะฮะก็เลยทำให้รายได้ของผู้ป่วย นะครับก็โดยเฉพาะผู้ป่วยนอกนะครับเวลาเราเป็นหวัดเราไม่ค่อยนอนโรงพยาบาลใช่ไหมไปหาหมอรับยาแล้วกลับบ้านเนี่ยก็คาดว่า โอ พี ดี นะครับผู้ป่วยนอกเนี่ยก็ รายได้จะโต เก้าเปอร์เซ็นต์ จากไตรมาสหนึ่งแล้วก็ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ จากปีก่อนหน้า นะครับแหมมีโควิด สิบเก้า ด้วยนะส่วนผู้ป่วยในก็ อาจจะแบบไม่ได้เด่นมากนักนะครับเพราะว่าฝั่งของคูเวตต่างๆก็ยังไม่จบนะเรื่องที่จะส่งผู้ป่วยมาไทยจนตลาดเลิกหวังละนะครับเพราะงั้นผู้ป่วย ไอ พี ดี ก็รายได้ก็จะส่งส่งตัวนะครับส่วนประกันสังคมปีนี้โอเคละนะครับหลังจากปีที่แล้วเราวุ่นวายเนาะประกันสังคมไม่มีตังค์นะเอาไปซื้อตึก เจ็ดพัน ไม่ค่อยมีตังค์ ปากไม่ดีอีกแล้วเออก็ออกมาออกมาอ่ะคัดนะหนึ่ง สอง สามนะก็ประกันสังคมนะครับก็ปีที่แล้ววุ่นวายการเกี่ยวกับเรื่องของเงิน support ค่ารักษาโรคซับซ้อนใช่ไหมที่ขอลดเหลือ เจ็ดพัน นะครับตอนนี้ก็ขยับมาที่ หนึ่งหมื่นสองพัน ตามปกติแล้ว นะฮะก็เลยทำให้ภาพของ รายได้จากผู้ป่วยประกันสังคมก็ยังโตได้ปีนี้ เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะจาก อาร์ ดับเบิลยู ที่มันกลับมาอยู่ในเรท หนึ่งหมื่นสองพัน ล้านนะครับอ่า หนึ่งหมื่นสองพัน บาทต่อ อาร์ ดับเบิลยู เนาะเอ่อส่วน EBITDA margin ก็น่าจะทรงๆตัวนะไม่มีอะไรนะครับก็ เอ่อมีการเพิ่มคนนะครับเพราะว่าเขาเพิ่งรีโนเวทเสร็จสองโรงพยาบาลเนาะก็มีการเพิ่มคนเติมเข้าไปก็มีค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นในขณะที่รายได้มันก็เพิ่มขึ้นด้วยก็แปะเอี่ยกันสุดท้าย EBITDA margin ก็น่าจะทรงๆตัวจากไตรมาสหนึ่งนะครับโอเคเพราะฉะนั้นในภาพใหญ่นะครับในครึ่งปีแรกนะฮะกำไรก็น่าจะคิดเป็นประมาณสักเอ่อ สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ของประมาณการทั้งปีเนาะเราประมาณการทั้งปีที่ หนึ่งพันหกร้อยแปดสิบ ล้านบาทนะครับครึ่งปีแรกได้ละประมาณสักสี่สิบซึ่งครึ่งปีหลังอ่ะมันเป็นครึ่งปีแห่งการทำมาหากินของพวกโรงพยาบาลอยู่ละไตรมาสสามเนี่ยมาเต็มคาราเบลนะครับก็เชื่อว่าประมาณการที่เราทำไว้เนี่ย น่าจะยังสามารถใช้เป็นตัวแทนของหุ้นตัวนี้ได้นะไตรมาสสามก็น่าจะมากันตุ้มๆเลยสารพัดโรคหวัดต่างๆนะครับเราก็ยังคงคำแนะนำซื้อนะครับราคาเหมาะสมอยู่ที่ สิบแปดบาทแปดสิบ นะครับซึ่งหุ้นตัวนี้อยากจะบอกว่ามันเป็นหุ้น defensive เนาะมันเป็นโรงพยาบาลแต่ว่าผมเรียนตรงว่ามันเป็นโรงพยาบาลที่ ที่มี growth ที่น่าสนใจนะเพราะว่า อ่าเป็นโรงพยาบาลที่มีการขยายตัวของอ่าโรงพยาบาลให้บริการเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องเนาะที่สุวรรณภูมิก็กำลังอยู่ในช่วงของการพัฒนา เพราะฉะนั้นมันจะเป็น defensive with growth นะครับเป็น defensive ที่มีการเติบโตเรื่อยๆนะครับเราก็นะหนีไม่หนีไม่พ้นนะโรงพยาบาลนะครับยังไงก็โอกาสโตอย่างต่อเนื่องนะอาจจะไม่เหมือนโรงพยาบาลตัวอื่นนะอ่าก็ฝากไว้แล้วกันสำหรับหุ้นตัวนี้นะครับโอเคเพราะงั้นในมุมกลยุทธ์ก็คือว่าโอเคสองยกขึ้นมาสาม High Season นะเพราะฉะนั้นใครที่อยากจะช้อนนะครับหุ้นตัวนี้ก็สามารถลงทุนได้ลงทุนยาวๆได้ก็ดีเพราะมันเป็นโรงพยาบาลที่มันมี growth ในระยะยาวหรือจะลงทุนเล่นดักงบไตรมาสสามก็ได้ High Season ก็ได้เช่นกันเล่นได้หลายท่ามากสำหรับโรงพยาบาลตัวนี้นะก็ฝากไว้กับเกษมราษฎร์นะครับตอนนี้ พี อี อยู่ที่ สิบเก้าจุดแปด เท่าก็ไม่ถึงกับน่าเกลียดมากนะเมื่อก่อนเทรดกันสามสิบตอนนี้สิบเก้าเท่าก็ถือว่าโอเค Dividend Yield สามเปอร์เซ็นต์ นะครับโอเคเนาะก็อ่ะเล่นสั้นก็สะสมรับ High Season เล่มยาวก็เล่นเพื่อการ growth ในระยะยาวก็ได้นะครับราคาเหมาะสมของเราวางไว้ที่เดิมนะครับ สิบแปดบาทแปดสิบ นะครับคงคำแนะนำซื้อสำหรับ BCH นะครับ